คาถาล้างกรรมนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทโธอะระหังอะระหังพุทโธท้าเวสุวรรณโนพุทโธอะระหังกัมมโตเมตัง กรรมพันธนังชีวิตตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิดพุทโธอรหังอรหังพุทโธท้าเวสุวรรณโอพุทโธอรหังกรรมโตเมตังกรรมพันธนังชีวิตตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิดพุทโธอรหังอรหังพุทโธท้าเวสุวรรณโอพุทโธอรหังกรรมโตเมตัง กรรมพันธนังชีวิตตังให้ไปจุดติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิดสาธุสาธุสาธุ